เอิ้นก็ได้ไป หาเบิ่งก่อนละส่งมาหยัง
แม่แก้วไปไสน้อครับมื้อนี้
เดี๋ยว
คือได้แต่งตัวงามแท้
สิไปในนามสตรีไปเยี่ยมศูนย์เด็กพะยางขี้นกที่ประกวดได้
อืม
อันดับหนึ่ง
กำลังถ่ายลง YouTube นะครับนี่สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับโอ้มื้อนี้แต่งตัวจังไดครับคือได้ ชุดงามได้ผ้าอิหยังน้อครับนี่
ผ้าลายขอค่ะ
อันใดครับอันนี้บ่ครับเขาเอิ้นซิ่นบ่ครับ
ผ้า ผ้า กสิณลายขอ
ซิ่นลายขอ
ค่ะ
โอ้
เป็นทางใดครับนี่
มาจากทางสารคามค่ะ
อ๋อทางสารคามเป็นไร่
ของ
โอ้คือหมายถึงว่าคือตะขอนะครับเนาะ
ค่ะ ของไอ้
อ๋อ
ที่เพิ่นประกวดได้นะคะ
ครับผม เสื้อล่ะครับคือเข้าชุดกันมันมากับชุดบ่ครับ
ของสตรี เสื้อก็มานำกันเป็นชุดค่ะ
เป็นชุด
ของ สตรีอำเภอสตรีจังหวัดเพิ่นสั่งให้ค่ะ
อ๋อมานำกันนำกับชุดโอ้สีเขาเอิ้นสีหยังครับนี่
จ้ะ
สีงามเนาะสีชมพูแม่นบ่ครับ
สีกาบบัวค่ะ
อ๋อสีกาบบัว
จ้ะ
อ๋อโอ้คือได้ใส่เส้นใหญ่แท้เนาะ <laughs> เอาเห็นพ่อเพิ่นสิไปไส
มื้อนี้แม่กับพ่อไปคนละทางค่ะ
อ๋อพ่อเพิ่นไปไสครับ
พ่อเพิ่นสิไปประชุมกรรมกศนค่ะ
อ๋อมื้อนี้โอ้ออกงานทั้งสองคนเลยตัวนี้ โอ้ นั่นเด้แต่งตัวโก้เลยนั่นพ่อศักดิ์เพิ่นแต่งตัวโก้เลยครับ เอาไปไสน้อครับ
พอดีมื้อนี้ในฐานะกรรมการสถานศึกษานอกโรงเรียน
ครับ
กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ของการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเขื่องในครับ
อ๋อไป
มื้อนี้เพิ่น
เป็นกรรมการร่วมเปิดงานบ่ครับ
มื้อนี้บ่ครับมื้อนี้เพิ่นสิปฐมนิเทศนักศึกษากศน.
ครับ
เลยเพิ่นเชิญกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ไป ร่วมนะครับ ไปร่วมเปิดพิธีเปิด
ครับ ร่วมพิธีเปิดภาคเช้านี่บ่ครับ
บังเอิญ ภาคเช้านี่ครับบังเอิญมันตรงกันกับแม่แก้วไป ต้อนรับผู้ว่า พอดี
อ๋อ
ที่ศูนย์เด็กบ้าน
แม่แก้วเพิ่นไป
อบต. ยางขี้นก
ไสก่อครับรับผู้ว่าอยู่ศูนย์เด็กบ้านยางขี้นกบ่ครับ
ศูนย์เด็กยางขี้นกครับ
อ๋อ
ทางผมก็ไป
ครับ
ร่วมพิธีเปิด
ครับ
การ ปฐมนิเทศ ของกศน.
ครับแล้วแล้วธุระภาค
อำเภอเขืองใน
เช้าแล้วสิภาคบ่ายสิไปไสครับ
อัน เสร็จแล้วเสร็จจากนี้แล้ว ก็สิไป เรียน
เรียนอิหยังครับผม
ไปเรียนการปรุงการชงกาแฟ
ครับ
ที่กาแฟสยาม
อืม ครับ
ยางชุมน้อย
เอาสิเปิดร้านกาแฟบ่ครับ
ก็คิดว่า
สิเปิด <laughs>
เข้านำแหน่ค่ะ
สิเปิดร้านกาแฟครับ
เปิดร้านกาแฟอยู่
อยู่มานาเฮา
ไสน้อครับ อยู่มานาเฮา
อยู่มานาเฮาครับ
อ๋อ ครับผม
บังเอิญ เฮ็ด สถานที่มานาเฮาแล้ว
ครับ
มีอาคารแล้ว
ครับ
หมู่ก็เลยเสนอว่าขายกาแฟซะ เลยเอาไปเอามาก็เลยเอา ลองเบิ่ง
ขายอยู่ไสบ่แม่นครับ ไปเรียนอยู่ไสครับ
ไปเรียนอยู่กาแฟสยาม กาแฟสยามนี่เป็นแชมป์ของประเทศไทย
ครับ ครับ
สถานที่ตั้งก็คือจากสังทอ ไปทางยางชุมน้อยก่อนสิเข้าตัวอำเภอยางชุมน้อยสิมีกาแฟสยามอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับ ครับ
นี่เราเรียนอยู่นี่แหละครับ
อ๋อ ครับ เอาพร้อมแล้วบ่ครับสิได้ไปได้บาดนี้ อ้าว
กาแฟสยามเป็นอันดับที่1ของเมืองไทยเป็นแชมป์อันดับที่3ของโลกครับ
ฝาก ครับ ประมาณปี 2017 นี่แหละครับเพิ่นได้แชมป์
ครับ
โอเคครับผม ก็ ฝากช่องของเจ้าของนะครับ
ก็ขอฝาก ท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังเริ่มต้นในการที่เปิดกาแฟ ก็ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากติดตามช่องมันเฮาความเคลื่อนไหวให้กำลังใจ พ่อแก้วแม่ศัก พ่อศักแม่แก้ว <laughs> ผู้สูงอายุนะครับที่เฮ็ดยูทูบเบอร์นะครับ ในวัยขนาดนี้ ว่า
ฟ้าวเว้าหลายมันหลง
มันสิเป็นส่ำใด
<laughs>
ขอฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้นะครับเด้อขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ๊ยเอาทั้งดอกไม้แหน่งามงามนี่ค่ะ
ครับ
ดอกไม้บ้านแม่แก้ว
อ่า
หวัดดีหวัดดี
เด้อค่ะนี่ ค่ะ
ยืนนิ่งๆอย่างนี้สิละมันจะได้ภาพ
ครับ
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ